วันนี้วันที่ 2 รถเข้ากรุงเทพแน่นเลย แน่นเป็นทางยาวเลย ดูดิ หลายกิโลแล้วนี่ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพหมดเลย อู้ เมื่อกี้มีอุบัติเหตุด้วย รถก็ยิ่งติดไปใหญ่อีก เราจะไปสกลนครสบายชิว <laughs> วันนี้ ใครจะเข้ากรุงเทพก็ทำใจสักหน่อย การจราจรเป็นอย่างนี้แหละจ้า เทศกาล จริงๆ มันก็เริ่มคับคั่งตั้งแต่วันที่ 31 แล้วแหละ ที่จะเข้ากรุงเทพอะ พอวันนี้วันที่ 2 นี่เต็ม เต็มเกิบ เต็มเกิบ